สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูกระต่ายในรายวิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การสร้างคำในภาษาไทย การประกอบคำหัวข้อคำซ้อนนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยครูต้องขอชี้แจงจุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้ให้นักเรียนได้ทราบก่อนนะคะ นักเรียนต้องสามารถบอกความหมาย บอกลักษณะ และต้องสามารถวิเคราะห์คำซ้อนได้ อ่า และที่สำคัญนะคะ นักเรียนต้องมีความตั้งใจในการเรียนและเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ ตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอจนจบคลิปวิดีโอเลยนะลูกนะ เพื่อที่หนูจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปทำใบกิจกรรมท้ายบทเรียนได้นะคะ อ่า วันนี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับคำซ้อนนะลูกนะ แต่ก่อนอื่นเลย ครูต้องขอทบทวนความรู้เดิมก่อน อ่า เพราะว่ามันอยู่ในเรื่องเดียวกันนะคะ อย่าลืมนะลูกนะ อ่า เมื่อคาบที่แล้วจำได้ไหมว่าครูสอนเรื่องอะไร ครูสอนเรื่องคำประสมนะคะ ซึ่งคำประสมกับคำซ้อนเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของการประกอบคำเหมือนกัน อ่า เพราะว่าการประกอบคำเนี่ยครูได้บอกไปเมื่อคาบที่แล้วแล้วว่ามีรูปแบบอยู่สามอย่าง ก็คือแบบที่หนึ่งคือคำประสม สองคือคำซ้อน และสามคำซ้ำนั่นเองนะคะ มีใครจำได้บ้างว่าคำประสม เป็นแบบไหน อ่า วันนี้นะคะ ครูจะพาหนูมารู้จักกับคำซ้อน แล้วลองมาดูกันว่าคำซ้อนและคำประสมที่ครูได้สอนไปเมื่อคาบที่แล้ว มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะลูกนะ อ่ะ เราไปหาคำตอบในบทเรียนกันดีกว่า คำซ้อนก็คือการสร้างคำใหม่จากคำมูล โดยการนำคำมูลที่มีความหมายเหมือนกัน ใกล้เคียงกัน หรือตรงกันข้ามมารวมกัน อ่า นึกออกหรือยังคะ คำผสมเมื่อคาบที่แล้วคืออะไรเอ่ย ก็คือการสร้างคำขึ้นใหม่จากคำมูลเหมือนกันเลย โดยการนำคำมูลที่มีความหมาย แตกต่างกันนั่นเองนะคะลูก มารวมกันมาผสมกันนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นข้อแตกต่างแล้วเนาะว่าคำประสมและคำซ้อนเนี่ย มีความแตกต่างกันนะลูกนะ จำให้ดีนะคะ คำประสมจะนำคำที่มีความหมายแตกต่างกันมาผสมกัน ให้เกิดคำใหม่ขึ้นนะคะ ส่วนคำซ้อนจะเป็นการนำคำมูลที่มีความหมายเหมือนกัน ใกล้เคียงกันหรือตรงกันข้ามกัน มารวมกันเพื่อให้ได้คำใหม่ขึ้น แตกต่างกันนะลูกนะ หนูจำดีๆนะคะลูก อืม เรามาดูลักษณะของความหมายที่เกิดจากคำซ้อนกัน หนึ่ง ความหมายคงเดิม ก็หมายความว่าความหมายเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเลยอ่าถึงแม้ว่าจะมีการซ้อนคำขึ้นมา แต่ความหมายก็ยังคงเขาของความหมายเดิมอยู่อ่าเช่นคำว่าซากศพ อ้วนพี โต้แย้ง สูญหาย เหมือนกันยังไง มาครูจะมาวิเคราะห์คำแรกให้ดูนะคะลูก คำว่าซากศพ คำว่าซากเนี่ยก็หมายถึง อ่า สิ่งมีชีวิต อ่า คนหรือสัตว์ หรือแม้กระทั่งสิ่งของนะลูกนะ ที่ มันพังแล้วหรือว่าเสียหายแล้วหรือว่าตายแล้วนะลูกนะ อ่า เหลือไว้เพียงแต่โครงสร้างหรือแม้แต่แบบเป็นเศษเศษเป็นเศษซากไว้ให้เราเห็น อ่า เขาก็จะเรียกว่าซาก ส่วนคำว่าศพก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วนะคะ เขาก็จะเรียกสิ่งเนี้ยว่าศพ ฉะนั้นเมื่อนำคำว่าซากกับคำว่าศพมารวมกัน ความหมายมันก็ยังคงเดิมนะคะ ลูกไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะลูกนะ ต่อไปข้อสองลักษณะที่สองนะคะ ความหมายขยายออก ความหมายขยายออกก็คือมีความหมายที่กว้างขึ้นกว่าคำเดิม อ่ะ เช่นคำว่าเจ็บไข้ หมายถึงอาการเจ็บป่วยทั่วๆไป ไม่ได้หมายถึงเฉพาะแต่อาการของคนเป็นไข้ที่มีอาการตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยลูกนะ แต่หมายถึงว่าเจ็บไข้ได้ป่วยทั่วๆไป ก็ใช้คำว่าเจ็บไข้ได้เหมือนกันนะคะลูก หรือคำว่าทุบตีก็หมายถึงทำให้ร่างกายทำทำร้ายร่างกายด้วยการทุบตีชกต่อยเตะ อ่า ไม่ได้หมายถึงแค่การทุบหรือตีเท่านั้นนะคะลูก อ่า ต่อไปลักษณะที่สามก็คือความหมายเปรียบเทียบ ความหมายจะเป็นอย่างอื่น ซึ่งไม่ตรงกับความหมายในคำเดิม อ่ะ เช่นคำว่าอยู่กิน หมายถึงการดำรงชีวิตฉันสามีภรรยา ไม่ได้หมายถึงการอยู่ด้วยกันเฉยๆ หรือกินด้วยกันเฉยๆ แต่เขาใช้ชีวิตแบบสามีภรรยานั่นเองนะลูกนะ หรือคำว่าอุ้มชู หมายถึงประคับประคองเลี้ยงดูอย่างยกย่อง ไม่ได้หมายถึงว่าการที่เราอุ้มสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือชูสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมานะคะ ความว่าเบิกบาน หมายถึงความรู้สึกร่าเริงแจ่มใส อ่า นั่นสิคำว่าเบิกกับคำว่าบานใช่ไหมคะในคำนี้ ไม่ได้หมายถึงการที่เราไปเบิกเงินไปถอนเงินออกมานะลูกนะ หรือคำว่าบานก็ไม่ได้หมายความว่าดอกไม้บานสะพรั่งเลยอะไรอย่างนี้ แต่มันเป็นความหมายที่เปรียบเทียบสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะลูก อืม ต่อไปจำนวนคำในคำซ้อนต้องเป็นจำนวนคู่เท่านั้น หนูเห็นตัวสีแดงที่ครูขีดเส้นใต้ไว้ไหม ดูดีนะคะจำนวนคำในคำซ้อนต้องเป็นจำนวนคู่เท่านั้นจำไว้นะคะลูกอ่าสอง สี่ หก แปด สิบนี่คือคู่นะคะอ่าอย่างเช่นในข้อแรกก็คือคำซ้อนสองคำ สองก็คือคู่นะลูกนะคู่หนึ่งอ่ะก็คือสอง ก็จะประกอบด้วย คำสองคำนั่นเองเช่นคำว่าบ้านเมืองก็คือคำว่าบ้านกับคำว่าเมือง อ่ามาซ้อนกันบ้านเรือนเหลียวแลถ้วยชามนะคะหรือสองก็คือคำซ้อนสี่คำก็คือประกอบด้วยคำสี่คำมาซ้อนกันนะลูกนะเช่น บ้านช่องห้องหอ เย็บปักถักร้อยหนูสังเกตไหมคะว่านี่ดูตรงนี้ ช่องกับห้องอ่ามันมีความคล้องจองกันนะลูกเนาะอ่าปักกับถักก็มีความคล้องจองกันนะคะอ่าที่มีความคล้องจองกันเพื่ออะไร เพื่อให้เกิดความไพเราะเสนาะหูในการออกเสียงหรือในการฟังในการได้ยินนั่นเองนะคะเพื่อให้ให้เรารู้สึกว่าโอ้คำนี้จากที่เราจะพูดคำว่าบ้านเฉยๆหรือห้องเฉยๆพอมันมารวมกันแล้วเนี่ยมันก็เกิดความไพเราะน่าฟังขึ้นเนาะลูกเนาะอ่า ต่อไปคำซ้อนหกคำก็จะประกอบด้วยคำทั้งหมดหกคำมาซ้อนกันนะคะเช่นคดในข้องอในกระดูก เลือกที่รักมักที่ชังจับไม่ได้ไล่ไม่ทันกำแพงมีหูประตูมีช่องอ่ะมันคล้องกันหมดเลยใช่ไหมลูกอ่ะเช่นคำว่า ข้อกับงอ อ่าเสียงสระอเหมือนกันใช่ไหมคะรักกับมักอ่าสระอะเหมือนกันอ่านั่นเองอ่ะได้กับระได้กับไล่อ่าก็สระไอเหมือนกันก็แล้วก็อ่าขออภัยนะคะลูกแล้วก็นี่เลย กำแพงมีหูประตูมีช่องอ่าหูกับตู นะคะลูกมันก็จะมีความคล้องจองกันนะคะ ต่อไปชนิดของคำซ้อนอ่าหนึ่งซ้อนเพื่อความหมายกับสองซ้อนเพื่อเสียงนั่นเอง เราไปดูการซ้อนเพื่อความหมายก่อน อ่าซ้อนเพื่อความหมายเกิดจากคำมูลที่มีความหมายอย่างเดียวกันต่างกันเล็กน้อยหรือไปในทำนองเดียวกันหรือจะต่างกันในลักษณะของตรงกันข้ามเลยก็ได้แต่ว่าเมื่อนำคำมาซ้อนกันเนี่ยจะมีความหมาย ไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะลูกนะ อ่าลักษณะที่หนึ่งก็คือความหมายเหมือนกัน อ่าก็คือคำที่นำมาซ้อนนั้นน่ะจะมีความหมายที่หมายถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่าหรือเป็นอย่างเดียวกันเช่นคำว่าเร็วไว ทรัพย์สิน ใหญ่โตสูญหายดูแลหยาบคายนุ่มนิ่มเลือกสรร หนูเห็นคำว่าเร็วไวไหมลูก คำว่าเร็วไวเนี่ย ความหมายมันก็เหมือนกันใช่ไหมคะ เร็วก็หมายถึงเร็วเนี่ย ความหมายก็คือโอ้เร็วเลยใช่ไหม ไวก็มีความหมายว่าเร็วเหมือนกันใช่ไหมคะ อืม ต่อไปนะลูกนะ ลักษณะที่สองก็คือความหมายคล้ายกัน คำที่นำมาซ้อนกันนั้นมีความหมายใกล้เคียงกันหรือเป็นไปในทำนองเดียวกัน พอที่จะจัดเข้ากลุ่มเดียวกันได้ อ่า เช่นคำว่าอะไร คำว่ายักษ์มาร ไร่นา ถ้วยโถโอชาม คำว่ายักษ์กับคำว่ามารนำมาซ้อนกัน ความหมายคล้ายกันยังไง มาดูสิ คำว่ายักษ์ก็เหมือนหมายถึงอสุรกายที่ตัวใหญ่ๆใช่ไหม น่าดูดุ น่ากลัว น่ากลัวใช่ไหมลูก คำว่ามาร อ่ะ ก็หมายถึงสิ่งไม่ดีเหมือนกัน โอ้โห น่ากลัว พูดถึงมารเนี่ย อ่ะ ไม่มีใครอยากเจอเลย มันน่ากลัวใช่ไหมคะ เมื่อนำคำว่ายักษ์กับคำว่ามารมารวมกันเนี่ย ความหมายมันก็คล้ายกัน อ่า พอที่จะเป็นกลุ่มเดียวกันได้ จัดอยู่ในพวกเดียวกันได้ นั่นเองนะลูกนะ ต่อไป ลักษณะที่สามก็คือความหมายตรงกันข้าม ก็คือคำที่นำมาซ้อนเนี่ยต้องมีความหมายคนละอย่างกันเลย คนละฝักละฝ่ายกันเลย จัดอยู่ในหมวดเดียวกันไม่ได้เลย อ่า เช่น ใกล้ไกล สูงต่ำ ดำขาว ผิดถูก ชั่วดี ทีหน้าทีหลัง อ่า หนูสังเกตคำว่าใกล้ไกล ชัดเจนเลยค่ะ อ่า คำว่าใกล้ก็คืออยู่ชิด อยู่ติดกับเราเนี่ย ใกล้ ส่วนไกลก็นู่นเลย คนละฝ้าคนละฝั่งกันเลย ไกล อ่า ทีเนี้ย ก็เลย มันก็เลยกลายเป็นความหมายตรงกันข้ามที่นำมาซ้อนกันนะลูกนะ ต่อไปซ้อนเพื่อเสียงคืออะไร ไปดูสิ ซ้อนเพื่อเสียงเนี่ยก็คือเป็นการนำคำที่มีความหมายคล้ายคลึงกันมาซ้อนกัน เพื่อให้ออกเสียงง่ายขึ้น และมีเสียงคล้องจองกัน ทำให้เกิดความไพเราะขึ้น คำซ้อนเพื่อเสียงนี้บางทีเรียกว่าคำคู่ หรือคำควบคู่ อ่า อย่างที่ครูบอกเลยใช่ไหม บางทีมันนำคำมาซ้อนกันเนี่ย ก็เพื่อให้เกิดความไพเราะขึ้นในการออกเสียงในการฟังใช่ไหมลูก อืม ลักษณะที่หนึ่งของซ้อนเพื่อเสียงก็คือนำคำที่มีพยัญชนะต้นเดียวกัน ต่างกันที่เสียงสระนำมาซ้อนหรือควบคู่กัน พยัญชนะครูสอนไว้ตั้งแต่คาบแรกแล้วยังจำได้ไหมคะ พยัญชนะต้นก็คือตัวอักษรที่อยู่หน้าของคำเลย หน้าสุดของคำเลยก็คือตัวอักษรนั่นเองนะคะลูก คำว่าเร่อร่า เซ่อซ่า ออแอ จูจี้ ตึงตัง เงอะงะ จอแจ ร่อแร่ จริงจัง ทึกทัก อ่า นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำพวกนี้มีพยัญชนะต้นตัวเดียวกัน แต่สระไม่เหมือนกัน เช่นคำว่าเร่อร่าคำแรก เป็นพยัญชนะต้นรอเรือเหมือนกัน แต่คำว่าเร่อเนี่ยเป็นสระเออ ส่วนคำว่าร่าเนี่ยเป็นสระอา อ่า ก็จะต่างกันตรงนี้นะ อ่า มีข้อสังเกตนะลูกนะ ต่อไปลักษณะที่สองก็คือนำคำแรกที่มีความหมายมาซ้อนกับคำหลังที่ไม่มีความหมาย เพื่อให้คล้องจองและออกเสียงได้สะดวก เช่นคำว่าดีเดย์ บ้าบอ หัวเหอ อ่า ก็คือคำแรกเนี่ยมีความหมายมาซ้อนกับคำหลังเนี่ยที่ไม่มีความหมายนำมาซ้อนเฉยๆ เพื่อให้เกิดความคล้องจองแล้วออกเสียงได้ง่าย อืม คำว่าดีเดย์คำแรก ก็หมายถึงโหเด็กคนเนี้ยดีมากเลยไม่มีที่ติใดๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะคำว่าบ้าบอก็เช่นกันก็เช่นกันนะคะ จะมีความหมายในคำว่าบ้า อ่า หัวเหอก็ก็หมายถึงหัวนั่นเอง นักเรียนจะได้ยินคำพวกนี้บ่อยนะคะ ในภาษาพูดอ่าทั่วๆไปเลย แล้วก็ลักษณะที่สามก็คือนำคำที่มีเสียงสระเดียวกันมาซ้อนหรือควบคู่กัน เช่น เบอเร่อ อ้างว้าง แร้นแค้น จิ้มลิ้ม ราบคาบ อ่า เป็นสระเดียวกันเลยใช่ไหมลูก อ่า สระเออ อ่า คำแรก เบอเร่อ ก็สระเออ อ้างว้าง ก็สระอา แร้นแค้น ก็สระแอ จิ้มลิ้ม ก็สระอี ราบคาบ ก็สระอา นั่นเองนะคะ ลำดับต่อไป ครูมีคำถามมาชวนให้นักเรียนได้คิดได้วิเคราะห์กันนะคะลูก ถึงเราจะอยู่คนละที่กัน อ่า ไม่ได้มาเรียนไม่ได้มาเห็นหน้าค่าตากัน ไม่ได้มาคุยกันนะลูกนะ แต่ว่าเราก็สามารถร่วมกันเรียนร่วมกันวิเคราะห์ได้นะคะลูก ช่วยครูคิดด้วยนะคะ อ่า ข้อความต่อไปนี้มีคำซ้อนกี่คำ เรามาดูกันสิ ข้อความมาอ่านที่ข้อความนะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้มวลมนุษย์ แต่มนุษย์เป็นผู้ทำลาย จนโลกเปลี่ยนแปลง จึงต้องตักเตือนให้นำโลกเข้าสู่สภาพเดิมโดยเร็วไว อืม หนูๆที่อยู่ที่บ้าน ลองคิดกันดูนะคะว่า ข้อความนี้มีคำซ้อนทั้งหมดกี่คำ กอไก่ สองคำ ขอไข่ สามคำ คอควาย สี่คำ งองู ห้าคำ อ่า ติ๊กตอก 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 ลองวิเคราะห์กันดูนะลูกนะ ครูได้สอนไปแล้วนะคะลูก อ่า ลองดูว่าคำตอบที่หนูตอบในใจเนี่ย มันตรงกับคำเฉลยของครูไหม อืม ลองไปดูกันนะคะ ว่าตรงไหม อ่า ตอบขอไข่สามคำนะคะลูก ก็คือคำแรกก็คือคำว่าสร้างสรรค์ คำที่สองคือเปลี่ยนแปลง คำที่สามโดยเร็วไว อ่า คำที่สามก็คือคำว่าเร็วไวนะคะ ก็คือคำว่าสร้างสรรค์เนี่ย มันหมายถึงการสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา การคิดสรรค์ การสร้างสรรค์เนี่ยก็คือการทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นมา ก็คือความหมายมันเหมือนกัน แค่เอาคำมาซ้อนกันเฉยๆ อ่า ต่อไปคำว่าเปลี่ยนแปลง อ่า คำว่าเปลี่ยนแปลงก็มีความหมายเหมือนกันเลย ก็คือปรับเปลี่ยน ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงแก้ไขให้มันดีขึ้น อะไรอย่างนี้ ก็คือความหมายเหมือนกันนะคะลูก ส่วนคำว่าเร็วไว ก็เหมือนกันนะคะ เร็วไวก็คืออย่างที่ครูได้สอนไปในบทบทเรียนแล้วว่า หมายถึง อ่า เร็วก็หมายถึง อ้าว เร็ว ก็ ก็คือความหมายก็คือเร็ว อ่า ส่วนไวความหมายก็คือเร็วเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ก็คือแค่นำคำมาซ้อนกันเท่านั้นเองนะคะลูก ลำดับต่อไปให้นักเรียนทำใบกิจกรรมท้ายบทเรียน เรื่องคำซ้อนและจดบันทึกสาระสำคัญ เรื่องคำซ้อนเหมือนกันนะคะ ลูกเหมือนเดิมเลย อ่า และการส่งงานก็เช่นเดิม ครูจะส่งใบงานให้นักเรียนในไลน์ก่อนหมดคาบเรียนให้นักเรียนส่งงานกลับมาให้ครูในกลุ่มไลน์ห้องของตนเอง การทำงานก็สามารถพิมพ์ได้และเขียนได้ตามความสะดวกของเราเลยนะลูกนะ แต่ครูขอนิดนึงว่าถ้านักเรียนเขียน อ่ะก็เขียนใส่สมุดปกติ แต่ถ้าพิมพ์ส่งขอให้หนูปริ้นออกมาแล้วก็เย็บใส่สมุดด้วยนะลูกนะ งานหนูจะได้ไม่หายนะคะ สามารถนำกลับมาดูนำมาทบทวนได้อีกครั้งนะคะ สำหรับคาบนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เราไปพบกันใหม่ในคาบหน้าเรื่องคำซ้ำนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ครูไปแล้วนะ สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบาย